สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ซีรีส์ C M U Activate My English ปลุกศักยภาพการใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันค่ะ ดิฉันชื่อสุภนิดาคหนุรักษ์ ชื่อเล่นชื่อพราว เป็นพนักงานปฏิบัติงานวิเทศสัมพันธ์และครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ ปีนี้ไม่ใช่ปีที่ง่ายสำหรับทุกคน ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า และสภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอย แต่ในทุกวิกฤตก็มีโอกาส และเรามาใช้โอกาสนี้เรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะ episode วันนี้พราวจะพูดถึงการทำยังไงให้ ซี วี และ Resume ปัง และการเขียน Formal E-mails น้องๆ นักศึกษาคงทราบกันว่า ซี วี กับ Resume เป็นเอกสารที่ใช้ยื่นเวลาสมัครโครงการแลกเปลี่ยน สมัครเรียนต่อหรือว่าสมัครทำงาน เอ๊ะ และ ซี วี กับ Resume แตกต่างกันอย่างไร Resume มีแค่หนึ่งหน้านะคะ แต่สามารถมี สาม หน้าได้ถ้าเพิ่มตรงประสบการณ์แต่ไม่ควรจะมากไปกว่านี้ค่ะ ควรจะมีข้อมูลที่สำคัญและจำเป็น ข้อมูลก็จะประกอบไปด้วย contact ข้อมูลส่วนตัว profile ประวัติโดยย่อ education ประวัติการศึกษา skills ความเชี่ยวชาญหรือว่าความสามารถพิเศษ awards and achievements ถ้ามีรางวัลและความสำเร็จ certificates ถ้ามีประกาศนียบัตร volunteer work งานอาสาสมัคร published work งานตีพิมพ์ แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญนะคะ reference หรือว่า references ผู้ที่จะมาอ้างอิงถึงประสบการณ์และศักยภาพของเราค่ะ ซี วี ก็จะมีทุกอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ แต่ว่าต้องมีอย่างน้อย สอง หน้า ก็คืออะไร ต้องลงรายละเอียดมากกว่า resume ค่ะ เป้าหมายของ ซี วี กับ Resume ก็คือจะต้องสื่อถึงประสบการณ์หลักๆของเรา ศักยภาพของเราและสภาวะความเป็นผู้นำหรือว่า leadership ในภาษาอังกฤษนั่นเอง เรามาดู ซี วี กับ Resume ที่ดีแล้วก็ไม่ดีกันค่ะ ไม่ควรมีคำเยอะเกินไป แล้วก็ควรจะใช้คำทึบ แล้วก็ฟอนต์ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของข้อมูลนั้นนะคะ ฟอนต์ที่ควรใช้ก็ควรจะเป็น Arial หรือว่า Times New Roman เพราะว่ามันเป็นมาตรฐานอยู่แล้ว แต่เราสามารถที่จะใช้แบบอื่นได้ เพราะมันแล้วแต่งานที่เราสมัครค่ะ ถ้างานออกไปในแนวสร้างสรรค์ เช่นงาน Graphic Designer เราก็อาจจะตกแต่ง ซี วี หรือ Resume เราเพิ่มเติมได้นะคะ เอ๊ะ แล้วเทมเพลตจะไปหาได้ที่ไหนนะ Microsoft Word ค่ะ นี่ แล้วก็ Canva Pinterest สามารถหาเทมเพลตจากตรงนั้นได้ฟรีนะคะ อย่าลืมใส่รูปด้านบนนะคะ รูปต้องเป็นทางการด้วย มาดูศัพท์ภาษาอังกฤษที่ใช้ใน ซี วี กับ Resume กันนะคะ คำกริยาที่ควรใช้ใน ซี วี หรือ Resume ก็มีดังนี้เลย Manage จัดการ negotiate ต่อรอง spearhead การนำเป็นกองหน้า counsel ให้คำปรึกษา advocate สนับสนุน pioneer ริเริ่ม devise สร้าง cultivate ฝึกฝน ensure ทำให้แน่ใจ ไม่มีใครอยากอ่านอะไรที่ซ้ำจำเจหรอกค่ะ เช่น I can speak four languages I manage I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  know โอเค ใช้คำกริยาเริ่มต้น เพราะว่าจะทำให้เห็นภาพถึงศักยภาพของเรามากขึ้นนะคะ พราวยกตัวอย่าง เช่น ถ้างานเก่าของพราวคือเป็นพนักงานปฏิบัติงานในออฟฟิศ และหนึ่งในหน้าที่ของพราวก็คือเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ เช่น assistant director พราวสามารถอธิบายถึงหน้าที่พราวแบบนี้ได้ค่ะ Effectively manage the schedule and appointments of the director. Manage ก็แปลว่าจัดการใช่ไหมคะ Effectively ก็คืออย่างมีประสิทธิภาพ Effectively manage จัดการอย่างมีประสิทธิภาพ the schedule ตาราง and appointments การนัดหมายของ director ผู้อำนวยการ และถ้าหน้าที่พราวถัดไปก็คือเป็น community service leader community service leader พราวก็สามารถอธิบายเพิ่มเติมได้ว่า spearheaded นะขอใช้คำที่พราวบอกไป spearheaded an environmental service project for my company เป็นกองหน้าในการทำงานการกุศลทางสิ่งแวดล้อมให้กับบริษัทของพราว ต่อกันด้วยเรื่องของการเขียนอีเมลแบบทางการนะคะ หรือว่า formal emails เวลาเราโต้ตอบกับชาวต่างชาติผ่านอีเมล เราจะใช้คำอะไรให้ให้มันดูเรียบร้อยหน่อย ไม่ดูเล่นๆเกินไป ไม่ดูปกติเกินไปค่ะ เรามาทดสอบกันดีกว่าคำว่า want ที่แปลว่าอยาก ใช้คำว่าอะไร Would like ค่ะ แล้วคำว่า ask ล่ะคะ ask ใช้คำว่า inquire หรือว่า enquire ค่ะ inquire ใช้ในสหรัฐอเมริกา แต่ enquire ใช้ในสหราชอาณาจักร พราวแนะนำให้เลือกสักอย่างหนึ่งไปเลยนะคะ เลือกเขียนแบบอเมริกันหรือว่าจะเขียนแบบ British หรือว่าแบบอังกฤษ และคำว่า help ที่แปลว่าช่วยล่ะ help request ค่ะ request request ก็จะแปลว่าขอนะคะ ก็คือ uh, I would like to ask for help มันมันจะเหมือนแบบขอความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ I would like to request แบบนี้น่าจะเหมาะสมกว่า แล้วก็คำว่า tell tell ที่แปลว่าบอกล่ะ ให้ใช้คำว่า inform ค่ะ inform โอเค รูปแบบการเขียนอีเมลน้องๆก็คงเห็นมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่เรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นด้วยการเรียนผู้ที่เราจะส่งอีเมลไปก่อนก็คือ dear บวกชื่อคนนะคะ ถ้ามีหน้าที่ตำแหน่งก็ควรจะใส่ไปด้วยนะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ควรจะมี Mister หรือว่า Miss หรือว่า Missus I would like to inquire or enquire about ฉันขอรบกวนสอบถามเกี่ยวกับนะคะ เรื่องที่ต้องการถามต่อ แล้วก็อีกสองย่อหน้าหรือว่า paragraph ก็ควรจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็มีความชัดเจนนะคะ specific ก็คือมีความเฉพาะเจาะจงแล้วก็ clear ชัดเจนนะ แล้วก็เวลาเราสรุปก็คือสรุปในสิ่งที่เราต้องการถามอีกรอบนึง แล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะ thank you แล้วก็ thank you in advance ถ้าถ้าเป็นไปได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้า แล้วก็สามารถพูดว่า looking forward to hearing from you ค่ะ ฉันหวังว่าฉันจะได้พูดคุยกับคุณอีกนะคะ หรือว่า looking forward to seeing you ฉันหวังว่าฉันจะได้พบคุณ โอเค เป็น hearing กับ seeing แล้วก็อย่าลืม sincerely หรือว่า best regards หรือว่า kind regards comma แล้วก็ชื่อเราลงท้าย regards ไปเลยก็ได้ค่ะ แต่มันอาจจะสั้นไปเนาะ ก็เลือกเป็น best regards หรือว่า kind regards ก็ได้ค่ะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ episode ทำยังไงให้ CV กับ Resume ปังและการเขียน Formal E-mails นะคะ อย่าลืมกด like share แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย มีอะไรก็ถามกันได้นะคะสำหรับ episode หน้าพราวมีแขกรับเชิญพิเศษ และเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการสัมภาษณ์ เพื่อที่จะสมัครโครงการแลกเปลี่ยนสัมภาษณ์ไปเรียนต่ออย่างไรให้ประสบความสำเร็จจากประสบการณ์จริง อย่าลืมติดตามซีรีส์ C M U Activate My English สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ